อืม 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 ปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายหมดเลยแต่ละ แต่พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดูอยู่โบเลยสมัยแต่ไหนมากินของเหม็นอีกแล้วพี่น้องของเหม็นแต่อร่อยเวอร์เบอร์เหม็นกลุ่มเฮียนเลย <laughs> ทุเรียนนี่มันเหม็นมันเหม็นคือแก๊สเออเหม็นคือแก๊สกินแบบโอ้คือแก๊สแล้วล่ะที่เจ้าพวกเจ้าเปิดแก๊สถิ่มไว้อย่างเงี้ยมันเหม็นมามามากินทุเรียนแบบที่นี่พี่น้องสุขุสู้คนของเหม็นเหม็นแต่มันอร่อยนะจ๊ะเธอบอกกรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะ นี่นี่เลยมันแต่ผู้ใดที่สั่งทุเรียนกับเรียนสิปูสั่งมาเด้อจ้าเด้อ อุ้ยแม่จ๋าใครอยากกินทุเรียนอ่ะสั่งมานะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะอยู่เมืองไทยก็สั่งได้นะจ๊ะที่รักสั่งมาเลยยายภูขายทุเรียนนะจ๊ะเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วนะจ๊ะเธอบอกว่าเลยแม่จันได้ปุ่นอ่ะ เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วนะเธอนะเธอนะเธอมันจะกินให้เบิ้งมาที่นี่ปุ่นอ่ะ นี่โบลุยเลยบัดนี้บ่ต้องลองล้ำทำเพลง ลุยเลยนะจ๊ะเธอทุเรียนหมอนทอง มันใกล้สิเบิดหนามแล้วเด้ผู้ใดอยากกินสั่งมาเดินว่าทุเรียนหมอนทองอ่ะมันใกล้จะหมดหน้ามันแล้วอ่ะทุเรียนอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะบอกแกะออกโอ้พี่น้อง มันเลิศนะ นี่หน่อย อืม หน่อยมันไม่หน่อยดีในดิ ในหน่อยที่จะตะพูล่ะ เสียเบิ้งคัก มันเลือดไง อืม เอาไหนแม่ปลูกอืมไหนแม่ปลูกไว้นี่ เสียไปจ้ามันสิติดมาหลัง ไปเสียบน่ะไปเสียบมาหันที่ดินน่ะน่ะมันออกบ่ออกก็ตามมันอืม ไม่จ้า อืม พี่น้องเอ้ย ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองทุเรียนหมอนทอง กรอบนอกนุ่มในมันแซ่บ ผู้ใดอยากกินแซ่บกินนัวแอดไลน์มาหายายชมพูขายทุเรียนขายทุเรียนมา ขายพร้อมกินอ่างพร้อม อืม เลิก ปุ่นอ่ะโบ้พี่น้อง ในมันอะไรปู ปุ่นอ่ะ มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ มึงเอา อืม เนี่ยลิ้นบวบบวบกันปอบ เนาะ ก็ซื้อกินทุเรียน อืม มันแซ่บ อีร้อน ไม่ได้ว่าเรียนด้วยมาให้ เดี๋ยวเอาน้อยๆให้เบิ้งเนี่ยน้อยๆเห็นปะ จิ๋วแต่แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว เลิศ อืม มา อืม ทุเรียน หมอนทอง ผู้ใดอยากกินแอดไลน์มา เดี๋ยวนี้ยายภูอ่ะเป็นนั่น แม่ค้าออนไลน์แล้วนะเธอจะบอกให้เพื่อนละเพื่อนละเบิ้งเบิ้งเบิ้ง นี่เบิ้ง อืม อืม เลิศ อืม อืม แซ่บ อ่างทุกคำอืม มันแซ่บนะสู อืม พี่น้องเอ้ย เอาไปปลูก วางไว้นี่ อืมเลิศอืม อืมเนาะ มันเลิศจังแต่ หมอนทองมันแซ่บเนาะ มักหมอนทองเนี่ยบ่ค่อยมักชะนี เพราะว่าตัวเองเป็นชะนีแล้วไง ก็เลยชอบหมอนทอง โบ้หน่อย อืม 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 หน่อย มันเรียกอะไร เรียกว่าถึงอืม ไปแก้เบิ้งไปแก้เบิ้ง โบ้ยเราเบิ้งเบิ้ง มันแซ่บ มันงามซ้ำไหนพุ่นนะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยมันกรอบนอกนุ่มในไง อืม อืม พี่น้อง มันแซ่บ